แฟนคลับ Official
จริงๆขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้นหัวใจตรงกับฉัน
โอ้ยทุกคนครับวันนี้เราปวดเมื่อยตัวหมดเลยวะโอ้ยเอ้าเหลือเราคนเดียวเนี่ยแล้วคนอื่นไปไหนหมดอ่ะโอ้โหอันอันนี้คือครั้งที่แล้วเราโดนบุกบ้านครับผมมันก็เลยเหลืออยู่แค่นี้นะครับส่วนตู้เย็นเราก็เพิ่งซื้อมาใหม่นะเออแล้วส่วนพวกนี้ของพวกนี้ก็ต้องซื้อมาใหม่หมดเลยนะครับเพราะเราโดนขโมยไปนะโอ้ยเดี๋ยวเราออกไปเดินเล่นก่อนละกันนะครับทุกคนแบบยืดเนื้อยืดตัวไงเพราะว่าเราแบบทำงานมาทั้งวันแล้วครับน้องๆไปดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะวันนี้เหมือนแบบเหมือนโต้จะมาให้ของอะไรเราสักอย่างนะแล้วโตโต้อยู่ไหนอ่ะเอ้ยร้านกาแฟปะลองไปดูก่อนดิโตโต้คุงอยู่ร้านกาแฟหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยเปิดไปด้วยโอ้โหอันนี้คือเปิดระบายอากาศเนี่ยเอ้าเจ้าของไม่มีนะแล้วทำไมคนมาว่าตกไม่ได้หรออะไรวะเนี่ยทุกคนงงไปหมดเลยเอ้าไอ้ไปยังอยู่ที่ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยฮัลโหลครับเมื่อกี้เสียงใครอ่ะโหลโหลเมื่อไหร่จะมาเนี่ยฮะ the fuck เฮ้ยเฮ้ยเอ้าเอ้า
อ๋อ สวัสดีบอส
เอ้าเดี๋ยวมาจากไหนเนี่ย
เอ้าก็บินมาไงทำไม
ฮะเอาลงมาคุยดีก่อน
โอเค
ไม่เออแล้วแล้วแล้วทำไมต้องบินมาด้วยอ่ะ
มาไม่ถึงเดี๋ยวมันช้าเกิน
อ๋ออ่าไปคุยข้างในแล้วคุยข้างในแล้วกาแฟก่อน
โอเคคุยอะไรดี
เออ เห็นวันนี้นัดมานี่จะทำอะไรเนี่ยนัดนัดมาทำไม
โอ้วันนี้จะนัดมากินกาแฟแต่ราคาไปไหนไม่รู้
อ๋อก็มึงก็ทำพ่อค้าตังค์ไม่ใช่หรอ
เออทำไม่เป็นไอ้ตังทำคนเดียว
อ๋อเหรออ๋ออ่าอ่าไหนไหนจะให้ของอะไรอ่ะ
อ่ะแล้วอันนี้ไปกินก่อนแล้วกันนะน้ำกินก่อน
อ๋อโอเค thank you ไม่ไม่แล้วของที่จะให้อ่ะ
เอา เขาจะให้เหรอ
คืออะไรวะ trick potion อ่า
ก็ นายเก็บอันนี้ไว้ดีนะห้ามหายเด็ดขาดนะ
คืออะไรอ่ะ
นี่มันคือของล้ำค่าที่นายต้องเก็บไว้ให้ครอบครัวของนายอ่ะเอาไป
อ่ามันคืออะไรวะอะไรอ่ะ what the fuck อ๋อมันเป็นกล่องของขวัญเหรอเนี่ย
เอ้ยฉันให้ผิดอันว่ะ
อะไรจะให้อะไรอ่าอ่าอ่า
กดผิด นี่นี่ต้องอันนี้
อ๋อโอ้โห อ๋อมันคือ costume ใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
อ๋อโอเคเอ้ย
เอ้ยพอดีว่าเฮ้ยฉันก็มาแค่นี้แหละฉันไม่มีอะไรมากเอาของมาให้แกเฉยอ่ะ
โอเคจ้ะบ๊ายบายเจอนะเจอที่โรงเรียนนะเอาเมื่อไหร่จะเริ่มถ่ายเนี่ยไอซีรีส์เนี้ยไอชุดเนี้ย
เออ <laughs> ไม่รู้ถามเจ้าของดิถามกูทำไมอ่ะ
โอเคจ้ะฮะ
ไปแล้ว
อะฮะ What the fuck ไปดีก็ได้บินอะไรเนี่ยฮะ What the mail โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็เฮ้ยมันคือหัวมังกรในตำนานเลยเนี่ยเดี๋ยวลองดูดิทุกคนเชี่ย ฮะ ว่าไงเลยว่าไงจ๊ะ
สวัสดีนะ
เออดี
เออเอาก็เอาไม่ตายเหรอเมื่อกี้ตายเลย
ไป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 ไม่รู้อ่ะไม่รู้ไม่รู้ คืออะไรตายแล้วใครตาย
เอ้าก็ก็ก็ายไม่ใช่เหรอเหม็นเหม็นเนี่ยเขาลือกันน่ะ
อ๋ออันนั้น อันอันนั้นหมออันนั้นหมอเขานั่นไงไปแล้วลูกถวันเดี๋ยวค่อยมารับฉันใหม่นะเออเออไปเลยโง่ ไปเถอะ ไม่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 บอกว่าไอโน่จีโน่ไอจีโน่ the snack เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราเอาหัวนี้ไปหลอกพวกปลาในน้ำด้วยแบบไปงับอ่ะเออไปหลอกเหมือนแบบเป็นจระเข้ทุกคนเออจะได้แบบงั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 บอันนี้คือแบบผมทำการขุดบ่อน้ำขึ้นมาใหม่นะครับผมนะผมไม่ได้ขุดหรอกคือทางการเขามาขุดนะเอ้ยเรานั่งชมวิวสักแป๊บนึงแล้วกันนะทุกคนอืมนั่งนั่งเออโอ้ยสบายใจยังเว้ยสบายใจจริงๆเลยนะกับหัวมังกรนี้นะครับผมทุกคนเฮ้ยเอ้ยเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยทุกคนโอ้ยบอดเรากลัวน้ำอ่ะเราเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้เหมือน เร็วทุกคนเอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นแหละตัวอะไรอ่ะเอ้ยกบเหรอ
โอ้ยโอ้ย
อ๋อฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไร
เอานายทำของหายใช่ไหม
ไม่ไม่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นใครเนี่ยทำไมกบพูดได้อะทุกคนเฮ้ย
ก็ก็กูเป็นกบไงทำไมหรอ
ไหนอบอบให้ดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวไหนออกเอ้ยไม่ใช่อบอบให้ดูหน่อย
โอ้ยพูดมากว่ากูไปเรื่องเวนู
โอ้ไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยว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 เพิ่ง
อะไรอ่ะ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 
มึงมึงอย่าลืมเลี้ยงข้าวกูนะอุตส่าห์เก็บให้
โอ้ยไม่อะไรนะ
พาไปกินข้าวดิโอ้โหอุตส่าห์เก็บให้เนี่ย
เก็บอะไรอ่ะไม่ก็
หัวมึงเนี่ย
อ๋อแล้วทำไมแล้วทำไมเสียงมันแปลกไปตอนแรกเสียงผู้หญิงไม่เหรออะไรเนี่ยจะเอาเสียงไหนกันแน่
กูใส่ผิดเสียง
อ๋อ โอเคเอาแล้วข้อเสนอคือเลยนะ
พาไปกินข้าวหน่อย
พากินข้าวเหรอโอ้ยแถวนี้มีแมลงเยอะไปเลยไปเลยลงไปเลยบายบาย
เออ เอาเว้ยสัญญากูแล้วเนาะเจอกันหยุน
อะไร เอาไม่ได้สัญญาเอาแน่จริงก็เก็บมาใหม่ดิเออกูยอมอยู่งั้นก็ได้อู้หู
ว้าย
เอาก็เก็บดิเก็บดิอ่ะยอมแล้วนะอ่ะเก็บดิเออ เออไหนอ่ะอบอบให้ดูอีกทีนึงเดี๋ยวเชื่อเลยว่าเป็นกบ ฮะที่ไหนวะมึงขึ้นมาเผยตัวสิ เออเผยตัวสิเผยตัวสิโง่ What the fuck อ่าเดี๋ยวอบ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 อะไรแต่ไม่พากินข้าวหรอกบ๊ายบายเจ้ากบน่าเกลียดน่ากลัว ไปดีกว่าเฮ้ยอย่าเข้ามาหน่อยอ่ะ
กัดแม่งเลย
เอ้ย
แม่งเลย
เสียงอะไรเนี่ยเอ้ยไปลงน้ำไปลงน้ำไปมือ
กัดแม่งเลย
เอาเสียงดีๆดิมันฟังไม่รู้เรื่องเออแม่งฟังไม่รู้เรื่องเลยกบแม่งพูดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
กัดแม่งเลย
กูฟังเป็นกลับไปเลยแม่งพูดกัดแม่งเลยอะไรก็ไม่รู้อะทุกคนกบมันโง่เนี่ยแม่งใช้เสียงตัวเองก็ได้โถเอ้ยเราไปใช้โปรแกรมดัดเสียง แล้วทุกคนฮะฮะฮะเฮ้ยเรียนรู้เห็นผีแล้วทุกคนเรารีบไปถึงตอนเย็นเลยดีกว่าครับเพื่อที่จะมีคนมากินข้าวกับเราครับผมวันเนี้ยเอ้ย
โอ้ทำงานหน่อยดีกว่า
เดี๋ยวเรานั่งทำงานต่อก่อนนะครับผม
เอาพี่บอสพี่
เออสวัสดีเอ้ยเหี้ยมึงไม่ทำงานตั้งนานเลยเว้ย
เอามาโอ้
เฮ้ยเย็นนี้มีเลี้ยงข้าวนะ
เคเคตึงว่ะ
เย็นนี้มีเลี้ยงข้าวนะเนี่ย
ฮะ เออ
เออโอเครอรอวะเนี่ยเลี้ยงข้าว
ไอ้อะผมผมผมมาแค่ทำงานแป๊บเดียวแล้วกลับบ้านแล้วนั่นแหละ
เอ้ยเลี้ยงข้าวเลี้ยงข้าว
เออ
ตบ
เออเออไม่หิวไม่หิว
เออ เออทำงานทำงานด้วยทำงานด้วยทำงานด้วยโอ้ยเป็นเป็นอะไรเนี่ยทำไม
กินไปแล้วสิบจาน โอเคพี่ save งานละ render เสร็จละรอไปแล้วนะแค่นั้นกลับบ้านละ
ฮะฮะ ฮะเออจ้ะ
โอ้ซีทวิโกเกลโอ้โอ้
จ้ะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ทุกคนเอ่อหมายถึงทุกคนในสตูดิโอน่าจะรอเราอยู่นะคือผมนัดเอ่อไอไอการมากับไอตังนะแล้วผมไม่แน่ใจว่าจะมีใครมาเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับโอ้ยไหนดูซิเฮ้ยนั่นไงกายตังเอ้ามีคนเหมือนใครล่ะผู้หญิงผู้หญิงใครวะน่ะเฮ้ยคุณคุณนะเนี่ยคุณคุณอีกแล้วเนี่ยเราเนี่ยคุณคุณนะเนี่ยเรามาทุกตอนเลยเนี่ยเราเนี่ยฮะเฮ้ยเรามาทุกตอนเลยใครก็ไม่รู้ทุกคนไอการสวัสดีมาแล้วอ่า
ว่าไงพี่
เอ้าไม่พูดดีๆเลยอ๋ออ๋อ
เอาอะไร
อ๋ออ้าวแล้วไหนบอกจะไม่กินไง
ก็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 มากินนะ
อ้าวอ๋อเอ้ยอะไรเนี่ย hello what the p เนี่ยพูดดิ hello พูดดิ
ไม่รู้ว่าพี่โอ้
ฮะฮะฮะ no no
อยากโดนสายไหมล่ะ
อ๋ออะไรนะเฮ้ยเดี๋ยว
อยากโดนด่าใช่ไหมล่ะ
โอ้ยเอาไอ้ตังว่าไงตังโหล
ว่าไงพี่ว่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวแปลกๆอันนี้ใครเนี่ยฮะ
สวัสดีครับ
ใครเนี่ยใครก็ไม่รู้ทุกคนโอเคเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
อ่ะตอนนี้คือกับข้าวพร้อมยังเนี่ยอ่าในตู้อ่ะพร้อมยัง
พร้อมเลยพี่เหยิน
โอเคโอเคก็เดี๋ยวไปหยิบกับข้าวมาแล้วกันนะเออเอ้ยเอ้ยอะไรเสียงอะไรอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะเดบจ่า
อ่ะ
What the fuck game cat
เฮ้ยการเมื่อกี้มึงได้ยินเสียงอะไรปะ
ไม่ได้ยินพี่
เอ้าไม่ได้ยินเหรอจริงปะเนี่ยโหเอ้ยเนี่ยเนี่ยได้ยินนะ
เฮ้อหูหนวก
<laughs> What the fuck เอ้ยจ้องหน้าทำไมเนี่ยอุ้ยคิมิเนโตะเหลือเกินเลยนะ
หยอกหยอกหยอกได้ยินได้ยิน โอ้ตัง
君の虜になってしまう。
จ๋าโอ้ตังตัง
<laughs>
ผมทำพี่อะไรคุณพี่ โอ้ยไม่มีอะไรหรอกโอ้ชี
เออ เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไอ้กบนี่หว่าเฮ้ย
โอ้เรียกข้าวกูด้วย
เอาเลี้ยงอะไรไอ้การช่วยด้วยการ
ช่วยเหี้ยอะไรพี่โอ้พี่ช่วยอะไรเฮ้ยพี่ไม่สัญญาอะไรกบเปล่าเลยกบน่ากลัวว่ะ
เอ้ยอ้าว
โอ้ช่วยกูด้วย
อะไรอะไรไม่เปิดหรอกเดือยไม่เปิดหรอกอ่ะฮะ
แหลกข้าวด้วย
ฮะ
ข้าวหน่อยเนาะ
อ่ะอ่ะอ้าวไม่มีอะไรให้กินหรอกเออเนี่ยในตู้เย็นก็ไม่มี
ไม่มีอะไรมีเต็มเลยเนี่ย
เดี๋ยวไหนอะไหนอะไหนอะโอ้โหมันเอาของในตู้เย็นเราไปหมดแล้วโอ้ยการช่วยด้วยการ
โอ้ย โอ้ยมีเต็มเลยเนี่ย
ไหนอะไหนไหนไหนอะมีอะไรบ้างไหนลองหยิบออกดูโอ้ย เฮ้ยเราจะกินหมดแล้วคนเดียว เอาเอาเอาพังหมดพังหมดว้ายกินคนเดียวไม่หมดหรอก
ไปแล้วเนาะ
ฮะเอาเราไปไหนอะ
โอ้โหไอ้กากไอ้กากอย่าเปิดประตูมึง
เออไปไหนเออเอ้ามึงจะไปไหน
ไอ้กากไปไหนเราก็กลับลงคลองดิโห
เอ้าอ๋อโอเคดีแล้วเออดีนะเรายังเหลืออยู่เดี๋ยวเราเดี๋ยวกูกลับบ้านก่อนนะเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่อิ่มเลยขอแล้วกัน
เอาเอาเอาเอ้ยเออไปเลยเอาไปเลยรอบสุดท้ายแล้วกูจะทุบบ่อน้ำนี้ทิ้ง
เอ้ยไม่ไม่ยังไม่อิ่มยังไม่อิ่
เฮ้ยพอแล้ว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 เหลือให้กูบ้างหลูหลูเหลือให้กูบ้าง
ไปแล้ว
ฮะ ฮะ
ตามมาทำไมเลยขโมยเนี่ย
เอ้ยเอ้ยได้ได้โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้กูสั่งทุบบ่อน้ำทิ้งเลย
มาดิไปที่อื่นก็ได้
วายโง่ไปเลยไม่ต้องมาอยู่ที่กูแล้วโอเคทุกคนเดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่าโอ้ย โอ้ยกบมันยังไม่ตามมา
โอ้ยหนีไม่โดน
เร็ว เร็วหนีเร็วเฮ้ยเฮ้ยมันตามมาว่าเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเราหลอกล่อมันก่อนว่าเราบ้านเราไม่ใช่หลังนี้เออเราหลอกล่อมันเอ
พูด
อ
พูดเลยโห
โอเคเอ้ยเอ้ยเข้าเข้าเอ้ยเนี่ยบ้านกูเนี่ยบ้านกูเดี๋ยวทำไปก่อนเออเข้าเลยจะเข้าเข้าเลยเออโง่ล้อมันเลยว้ายกบมันโง่อย่างนี้นี่เอง โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าบ้านโอเค ว้ายกบมันโง่อย่างนี้นี่เอง
อย่าลืมนะกูกระโดดได้เหรอ
ฮะ
กูกระโดดสูงได้
ฮะ เอ้าเราเราต้องการอะไรต้องการอะไรเดี๋ยวพูดดิต้องการอะไร
<laughs> นอนด้วย
เอานอนด้วยอะไรไหนต้องการอะไรเนี่ยจะมานอนด้วยทำไมมันเปื้อนหมดแล้วเนี่ยตัวมันก็สกปรก
พอดีว่าฉันเป็นเจ้าหญิงเนาะ
ไหนไม่เห็นเสียงผู้หญิงเลยผู้หญิงอะไรเสียงเงี้ย
เอ้าฉันเป็นผู้หญิงมาจากเมืองเลย
นี่ไงท่าแท้ของฉันน่ะ
อ๋อย หญิงจริงด้วยทุกคนเฮ้ยแต่เสียงมันคุ้นๆว่ะ
เฮ้ยฉันอยากฉันอยากนอนนอนนอนเร็ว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 
เฮ้ย นอนอะไรอ๋อ
เราต้องจุบกันก่อนนะที่จะกลายเป็นเจ้าหญิงอ่ะ
อ๋อต้องจุมพิษก่อนเหรอถึงจะเป็นเจ้าหญิงอ๋อทุกคน
เย้
หัวเรื่องเจ้าชายกบแต่สลับกันฮะสลับ
เย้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 
อ๋อโอเคอ่ะงั้น โอเคงั้นต้องจุมพิษยังไงอ่ะ
อ๋อก็จูบไง
อ๋อทำไงอ่ะคุณต้องนอนเหรอหรือมึงต้องนอนอ่ะ
ไม่ไม่มึงต้องนอนด้วย
ฮะฮะ ฮะฮะเอ้ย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 อะไรเดี๋ยวกูว่าแปลกๆละแปลกๆละแปลกๆละ แปลกๆละอันนี้
อยากเจอเกย์ไหมพี่ฮะ
เอ้ย no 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 เดี๋ยว
นี่ไงเป็นเจ้าหญิงไงพี่ฮะ
อ๋อนี่เจ้าหญิงเหรอเนี่ยโอ้โหกูไปแล้วกูไปแล้ว
ใช่แล้วงอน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  งอนงอนจุ๊บหน่อยอ้ายทุกคนบอสพี่โดนจุ๊บไว้
no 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 เออแล้วแล้ว อ๋อแล้ว เออ
อะไรเหรอบอสพี่โดนจุ๊บไว้ไว้ไว้จุ๊บอยู่เดี๋ยวนี้พี่หน่อย
เอ้ย no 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 เอาแล้วตัวในร้านคือใครอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยตัวปลอมมีตังนักแสดงมาวู้
เอาไอ้กากไอ้กากไปเลยไปเลยไปเลยกบอะไรมึงไปแล้วไปแล้วทุกคน
โอ้ เฮ
แหวะแหวะล้างปากเดี๋ยวผมไปล้างปากนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ
้ยอยาก ล้างปากไงเลยเลียเลยเหรอ
เอ้ย no no no
ว่าฉันกำลังบอกรักเธอผ่านทุกข้อความที่ส่งไป ก็เพราะฉันไม่กล้าจะบอกตรงๆให้เธอ ได้รู้